เออ มันอยู่ในสภาพพร้อมที่จะใช้งาน ผมผมยกผมย้อนกลับไปสมอนิดนึง สมอเนี่ยเราดูเหมือนว่า เอ๊ะ เราอยู่เรือสปีดโบ๊ทเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องใช้สมอนี่ วิ่งไปก็จอดเทียบท่า แล้วก็วิ่งกลับก็จอดเทียบท่า ไม่เห็นต้องใช้สมอเลย เราไม่ได้ไปทิ้งสมอที่ไหน ไม่ต้องดูก็ได้ ถ้าเราคิดอย่างนี้นะ แสดงว่าเราประมาทแล้ว สมอเนี่ยนอกจากใช้ในการจอดเรือโดยการทิ้งสมอแล้วเนี่ย มันถ้าเรามีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ เราสามารถใช้สมอในการเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เออ มีมีมีใครเคยทำบ้าง ผมยกตัวอย่าง เครื่องยนต์ดับในขณะที่ออกไปจากท่าเรือประมาณสัก สามสิบเมตร ผมยกตัวอย่างนะ เครื่องยนต์ดับหมดเลย เครื่องหนึ่งก็ดับ เครื่องสองก็ดับ ดับหมด เราจะกลับเข้าท่าได้ไง คำตอบก็คือใช้สมอกลับเข้าท่าได้ ภาษาฐานเรือหรือภาษาชาวเรือเขาเรียกว่า วิธีการกะสมอ เออ แล้ววิธีการกะสมอทำไงครับ เราก็เอาสมอเนี่ยนะ สมมติว่าเราห่างจากท่าเรือสักสามสิบเมตร เวียงไป เวียงไปทางท่าเรือสักห้าเมตร แล้วก็ฮาเรียโซ่หรือฮาเรียเชือกไป ให้สมอมันจิกลงไปใน ในพื้นดินหรือใต้น้ำสักพักแล้วเราก็ฮับเบตหรือสาวเชือกหรือลวด เราก็ได้ระยะทางร่นมาจากสามสิบเมตรจากท่าเรือมาเป็นยี่สิบห้าเมตร และทำอย่างนี้ไป สามสี่ ครั้ง เรือที่เราออกนอกท่าเรือไปสามสิบเมตร มันก็จะกลับมาที่ท่าเรือเดิม อาการอย่างเนี้ย วิธีการอย่างเนี้ย เขาเรียกว่าการกะสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีเครื่องเลย แต่เราสามารถเคลื่อนที่ด้วยสมอได้ บางคนอาจจะมีประสบการณ์ แต่บางคนบอกเฮ้ยกูไม่เอาอะกูว่ายน้ำ <laughs> ว่ายน้ำแล้วก็คาบเชือก <laughs> ตีปอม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 กลับมาท่าเรือดีกว่า ก็สุดแล้วแต่อันนั้นผมผมก็ไม่ว่าอะไร แต่นี่คือประโยชน์ของของสมอเรือ นี่คือประโยชน์ของสมอเรือ อ่ะต่อไปเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงเชือก เชือกก็เช่นเดียวกัน นอกจากใช้ผูก ภาษาฐานเรือหรือภาษาชาวเรือเรียกว่าตงนะ ตง เออตง ตงก็คือทำให้มัน ยึดติด หรือให้มันอยู่กับที่เนี่ยเขาเรียกว่าตง เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการใช้ตงแล้วเนี่ย เชือกเนี่ย คุณสมบัติมันก็สารพัดเหมือนกัน สารพัดไงผมยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่ผมยกตัวอย่างว่า เอ่อถ้าใช้ในการกะสมอ เพราะฉะนั้นนอกจากเชือกที่ใช้ในการตงเรือแล้วเนี่ย เชือก เราอาจจะไปบวกกับสมอและใช้วิธีการกะสมอได้ด้วยเชือก ก็ก็ใช้ได้เหมือนกัน เออหรือ ถ้าเรือออกทะเลไปแล้วออกทะเลไปแล้วนะ แล้วมันเสียกลางทะเล แล้วก็เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องโบกเรือประมงหรือเรือสปีดโบ๊ทอื่น ไอ้นี้สมอมีความสำคัญมากเลย เราต้องเอาเอาเอาจุดเชือกสำคัญมากเลยเราต้องเอาเชือกของเราเนี่ยนะ ไปส่งให้กับเรือประมง เพื่อให้เขาลากเรือเราจากในทะเลเนี่ยกลับมาฝั่ง เพราะฉะนั้นเลือกไอ้เชือกก็มีความสำคัญเหมือนกัน แต่ข้อควรระวัง เรือบางลำ มันไม่มีเพลากันรุน คำว่าเพลากันรุนเนี่ย เอ่ออย่างเช่นเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยเราก็ไม่มีเพลากันรุนนะ เพื่อนเราจะไปลากใครเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี เนื่องจากว่าคำว่าเพลากันรุนคือหมายความว่า มันมีแรงอยู่แรงหนึ่งเวลาเราไปลากคนอื่นเนี่ย มันเกิดแรงที่ว่าขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ ให้ให้ทั้งเครื่องและทั้งเรือ shaping ของเรือมันพัง ยกเว้นว่าเรือที่มีเพลากันรุนผมยกตัวอย่างเรือที่มีเพลากันรุนส่วนใหญ่ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นเรือ ประมงบางลำมี เรือสินค้ามี เรือรบมี พวกนี้เนี่ย ถ้าเราใช้เขาลากเราเนี่ย เข้าไปเนี่ยไม่มีปัญหาตัวเขาเองนะไม่มีปัญหาแต่ตัวเราเราไปได้อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่เรือประเภทที่ไม่มีเพลากันรุน เราให้เขาลากเราโดยเฉพาะยิ่งถ้าเรามีน้ำหนักมากๆหรือระวังกับน้ำมากๆเนี่ย ผลก็คือ เครื่องเขาก็พัง เรือเขาก็พัง เรือคนที่มาลาก ไอ้เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะ อ่ะนี่ก็ นี่ก็อยากอยากจะบอกพวกเราว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อไปนอกจากตรวจสมอ ตรวจเชือกแล้วก็มาดู อุปกรณ์ต่างๆกลางลำอุปกรณ์ต่างๆที่ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะ เอ่อบาง บางอย่างก็เป็นไฮเทค บางอย่างก็เป็น low tech เอ่อสิ่งสำคัญในเรือกับทุกประเภทนั่นก็คือ พวกเข็มทิศ เข็มทิศ เรือบางลำไม่มีเข็มทิศไยโรแต่มีเข็มทิศแม่เหล็ก อันนี้ low tech หน่อย เออบางลำมีเข็มทิศไยโร ผมยกตัวอย่างเช่นเรือเรือยอชต์ขนาดใหญ่ขึ้นไปเนี่ยมันจำเป็นต้องมีเข็มทิศไยโรเนื่องจากมันเดินทางไกล เรือสปีดโบ๊ทที่ไฮเทค ก็มีเข็มทิศไยโร ไยโรกับแม่เหล็กต่างกันยังไงผมจะไม่พูดณที่นี้นะพอ สมัยที่ผมเคยสอนเรื่องแผนที่เนี่ยผมพูดไปบ้างแล้วพูดง่ายๆมันก็ แม่เหล็กเนี่ยมันก็เอียงเอียงไปตามเส้นแนวแม่เหล็กโลกพูดง่ายๆนะแต่เข็มทิศไยโรเนี่ย มันชี้ไปศูนย์ศูนย์ กับหนึ่งแปดศูนย์ มันชี้ไปตรงๆนั่นคือ เอ่อความแตกต่างของคำว่าเข็มทิศไยโรกับเข็มทิศแม่เหล็ก นอกจากเข็มทิศแล้วก็มีพังงา พังงานี่ไม่ใช่จังหวัด ที่อยู่ทางด้านอันดามันนะ พังงาภาษาเรือก็เหมือนกับพวงมาลัย เออใช้ในการ ใช้ในการคุมหางเสือให้มันเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานี่เราเรียกพังงา อาจจะใช้คำว่า wheel ที่ บนบกอาจจะใช้คำว่า wheel ได้นะ เอ่อพังงาตัวนี้เนี่ยเราจะดูยังไงว่ามันยังใช้ได้หรือไม่ได้ นะ เราก็อาจจะดูในทาง mechanic ดูว่าเออถ้าเราหมุนซ้ายแล้วเนี่ย เครื่อง เครื่องเราเนี่ย มันมันตอบสนองไหม <laughs> มันตอบสนองไงหันซ้ายเนี่ย มันก็ควรที่จะหันหางไปทางด้านด้านซ้ายถ้าเราหมุนซ้ายนะ หันขวามันก็ควรที่จะ เครื่อง ตูดอะตูดเรือเออ มันจะต้องหันไปทางขวาอะไรอย่างนี้ผมขออนุญาตบางบางทีคำพูดผมอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะก็ก็ลองไป apply ผมต้องการสื่อว่า ถ้าเราใช้พังงาบังคับ เครื่อง มันก็จะต้องมีอาการตอบสนองมันจึงจะขับไปได้นะ จะ เริ่มด้วยวิธีการเปิดสวิตช์เพื่อ ให้กำลังของพังงามันเพิ่มด้วยวิธีการใดก็สุดแล้วแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีระบบอยู่หลายระบบที่มันมี power supply เพื่อทำให้พังงามันมัน หมุน แต่สมัยก่อนเนี่ย พังงาหมุนด้วยอาการ mechanic mechanic ก็ไม่เป็นไร นอกจากพังงาที่มันเป็นรูป รูปเหมือนกับ อืมกลมๆและมีคัน ถือซ้ายขวาเนี่ย พังงาในเรือก็มีอยู่หลายระบบเหมือนกัน ผมยกตัวอย่างเช่น ใช้เป็นระบบเหมือนกับ เป็นปุ่ม ปุ่มที่มันเอียงซ้ายหรือเอียงขวาก็ได้ ก็เป็นพังงาเหมือนกันเขาเรียกพังงาเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคุมคุมให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือ พังงาที่อื่นๆที่เขาออกแบบมาเพื่อในการเลี้ยวหันจะเป็นเรือจะเป็นเครื่องบินก็แล้วแต่ ที่ใช้ในระบบ auto หรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่า autopilot ไอ้นั่นก็ถือว่าเป็นระบบควบคุมการการเลี้ยวการหันของเรือ แล้วมันก็เป็นระบบพังงาเหมือนกัน แต่ระบบ auto ที่ผมว่าเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปหมุนพังงา มันเลี้ยว มันเลี้ยวโดยอาศัยอิเล็กทรอนิกส์อ่ะเอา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 อย่างนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ <coughs> นอกจากกลางลำมีพังงา มีเข็ม เข็มแม่เหล็ก เข็มไจโรแล้ว เดี๋ยวนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญของเรืออีกหลายอย่าง เช่น เรดาร์ โซนาร์หรือวิทยุอ่ะวิทยุก่อน วิทยุในเรือเนี่ย ถ้าเราต้องการมีเราต้องขอ ขอให้เป็นเรื่องเป็นราว ว่าเออขออนุญาตมีวิทยุ แต่บุคคลโดยทั่วไป ผมพูดตรงโดยทั่วไปนะ จะเป็นเรือประมงก็ดี หรือเรือสปีดโบ๊ทบางลำก็ดีเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยได้ขอหรอก เขาอาจจะเลี่ยงไปใช้วิทยุที่ที่สื่อสารเขาไม่ได้ควบคุม หรือไม่ได้ไม่ได้ concentrate แต่จริงๆถามว่าผิดไหมมันก็ผิดเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าถ้าเป็นของเรือประมง เคยได้ยินคำว่าวิทยุมดดำมดแดงไหมเออตัวนั้นเป็น เอช เอฟ นะ High Frequency แต่วิทยุในเรือสินค้าก็ดี ในเรือสปีดโบ๊ทก็ดี ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น วี เอช เอฟ Very High Frequency ความถี่ก็ประมาณร้อยกว่าๆนะครับ คือคือเขาจะมีความถี่แยกกันว่าอ๋อความถี่ตรงนี้นะ เป็นความถี่ที่ใช้งานของทางราชการ ความถี่นี้นะ เป็นใช้งานของเอกชน หรือเรือสินค้าหรืออะไร ผมยกตัวอย่างเช่น เรือสินค้าหรือเรือสปีดโบ๊ทลำใหญ่ ๆ ที่เดินมหาสมุทรเนี่ย ควรที่จะมีความถี่ที่เป็น international สักความถี่หนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งห้าหกจุดแปดศูนย์ศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็น distress signal คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรืออะไรจะเรียกเรียกชาวบ้านที่อยู่ตามฝั่งนะบอกเอ้ยเรือกูกำลังจะจมนะโดนพายุโดนอะไร distress signal เพื่อใช้ประโยชน์นี้ได้ นอกเหนือจากนั้นเราต้องปรับจูนว่าเออเราจะใช้ marine band ช่องอะไร ช่องหกสิบเก้า เอ่อเราก็ต้องรู้เหมือนกันนะช่องหกสิบเก้านี่เป็น simplex หรือ duplex บางช่องนี่ที่ใช้เนี่ยมันเป็น duplex คำว่า duplex ก็คือ ส่งไปความถี่หนึ่งรับความถี่หนึ่ง ถ้าไม่มีสถานีทวนสัญญาณ มันก็ฟังกันไม่รู้เรื่อง อะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่นี่คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะฉะนั้นเปิด switch on เสร็จแล้วทดสอบวิทยุอาจจะ ทดสอบกับสถานีฝั่ง หรือกับท่าเรือ หรือกับเรืออีกลำหนึ่งอะไรทำนองนี้เป็นต้น นอกเหนือจากนี้ก็มี sound sounder บางลำอาจจะ ดีกว่า sounder ก็อาจจะมี sonar sonar กับ sounder เนี่ยหลักการคล้ายๆกัน นั่นก็คือส่งสัญญาณเสียง ออกจาก ใต้ท้องตัวเรือ ลงไปข้างล่าง และรอรับสัญญาณเสียงย้อนกลับ และหารหารด้วยเวลาก็จะได้ระยะจาก จากใต้ท้องเรือนะ ไปถึง พื้นพื้นทะเลหรือพื้นท่าเรือตรงนั้นน่ะว่ามันลึกเท่าไหร่อย่างไร นะ ส่วนเรดาร์ เอ่อเรดาร์เนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ในการหาที่เรือก็ได้ ใช้ในการวัดระยะ จาก จุดของเรือไปฝั่งไปเกาะหรือไปเรือที่เราต้องการวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอ่อปกติ ถามว่ามีความจำเป็นแค่ไหนยังไงใน ใน การใช้เรดาร์ ก็พูดถึงว่าถ้าสมมติว่าเป็นเรือที่ต้องใช้ในการเดินทางไกลๆ แต่ไม่ใช่ว่าเราออกไปแล้ว ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงบางทีเรดาร์ก็อาจจะไม่ค่อยมีความสำคัญมากแต่ถ้าออกไปไกลๆ ออกจากท่าเรือ ท่าชนะไปเกาะสมุยเนี่ย ถ้าไม่มีเรดาร์นี่ก็เหวอเหมือนกันนะ เออหรือถ้าไม่มีเรดาร์ก็ต้องมีอย่างน้อยมี จี พี เอส เพื่อให้รู้ว่าอ๋อ ออกจากจุดนี้และละติจูดลองจิจูดเท่าไหร่ไปจุดนี้และละติจูดลองจุดเท่าไหร่ แต่ถ้ามี เรดาร์พ่วงด้วยเนี่ย เราก็หาที่เรือเอ่อด้วยเขาเรียก bearing กับระยะได้ bearing นี่คือการการเล็งจากจุดเราไปหาเป้าหมาย แล้วก็วัดระยะด้วยเรดาร์ เรดาร์เนี่ยมันจะ วัดระยะได้ดีมาก accuracy มันค่อนข้างสูงระยะนะแต่ bearing เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ accuracy เท่าไหร่อะไรทำนองเป็นอะไรทำนองนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก่อนออกเรืออาจจะต้อง on switch ของ power เอ่อ power supply ของอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่กลางลำเพื่อให้เช็คดูว่าอ๋อไอ้นี่ใช้ได้อยู่นะไอ้ sounder ยังใช้ได้นะโซน่าใช้ได้นะเอ่อเรดาร์ใช้ได้นะวิทยุใช้ได้นะ เอ่อ ไอ้พังงาใช้ได้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น อ่าเสร็จแล้วนอกจากกลางลำเสร็จแล้วเดินถอยไป ไป ท้ายเรือท้ายเรือตรวจสอบอะไร ท้ายเรือก็ตรวจสอบสองสามเรื่อง เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเครื่องยนต์กลไก น้ำมัน เออโหลดน้ำมันมาตามที่เราคำนวณไว้หรือเปล่า เออ เช่นเดียวกันก่อนออกเรือเนี่ยจะไปไหนมาไหนเนี่ย ถ้า หลายท่านที่จบ วิชาการอ่านแผนที่แล้วคงคงพอรู้ว่าอ๋อถ้าเราไป เอ่อเกาะสมุยออกจากท่าเรือท่าชนะไปเกาะสมุยเนี่ยไปกลับเนี่ยไปอ้อมเกาะสมุยเนี่ยเราเราต้องใช้น้ำมันเท่าไหร่ มันก็จะมีวิธีการคำนวณก็โดยเอ่อ consumption consumption ก็คือ เอ่อ เราต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ย กินน้ำมันเท่าไหร่ก็พูดพูดตามภาษาชาวบ้านว่ากินน้ำมันเท่าไหร่ก็คือ consumption ใช้เท่าไหร่ แล้วเราก็ เติม แล้วก็พกไปด้วย <laughs> ต้องพกไปด้วยว่าโอเคถ้าสองสามร้อยลิตรเนี่ยควรจะต้อง เอ่อใส่แกลลอนกี่แกลลอนหรือใส่อะไรต่ออะไรไปเพื่อให้กลับมาพร้อม เอ่อนอกเหนือจากเช็คน้ำมัน เช็คเครื่อง เอ่อถ้าเราสามารถทำได้เราก็ควรจะต้อง เอ่อก่อนออกเรือทุกครั้ง จะไปไหนเราก็ควรจะต้อง อย่างน้อยสุดใช้ จี พี เอส ในการคำนวณ คำนวณระยะทาง เพื่อหา consumption เพื่อหาปริมาณน้ำมันที่เราจะต้องสำรองบนเรือ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยใช้ใช้อย่างที่ผมว่าเนี่ยเนี่ย Stoning Age ยุคโบราณใช้แผนที่ การใช้แผนที่ก็ไม่ยาก เราอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงนี้เราต้องการไปนี้ เราต้องวัดระยะจากจุดนี้ไปนี้ได้ว่าระยะเท่าไหร่ จะใช้ความเร็วเท่าไหร่ ความเร็วที่ว่าเนี่ย จะมี consumption คือความสิ้นเปลืองเท่าไหร่ เออก็หารออกมาก็เป็นน้ำมันที่จำเป็นต้องใช้ก็เผื่อไว้สักสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สุดแล้วแต่ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าเราทำธุรกิจ เรามีความจำเป็นว่าเราต้องโหลดน้ำมันไปให้พอดีพอดีไม่มากเกินไปเนื่องจากว่า โหลดคนก็สำคัญเหมือนกัน โหลดคนก็คือเราอ้าวคนลงยี่สิบคนอย่างเงี้ยนี่ที่ผมว่าโหลดคนน่ะ คนมันก็หนักพอสมควรเหมือนกันจะใช้น้ำมันไปเอาน้ำมันโหลดไปในเรือเยอะๆเนี่ยบางทีการใช้ความเร็วก็ดี หรือความเป็นอันตรายมาก ขึ้นก็ดีมันมันก็มีมีปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิด เกิดอันตรายนั้นเกิดขึ้นมาได้นะ เอ่อพอเรามาตรวจ อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเออผมลืมไปอีกสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องมาตราน้ำ เราจะออกเรือเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันลงยังไง เออ มาตราน้ำที่กองทัพเรือกรมอุทกศาสตร์ก็มีขายนะ ว่าอ๋อวันนี้วันที่หนึ่งสองสามสี่ห้ามันเป็นวันขึ้นหรือแรมหรืออะไรมาตราน้ำเอามาตราน้ำที่ว่าเนี่ยไปเทียบ ในแผนที่ได้เลย เออเพราะว่ามันจะอ้างอิงว่ามันเป็นมาตราน้ำที่วัด ในขณะที่น้ำทะเลลงต่ำสุด เราก็เอามาบวกอ๋อถ้าท่าเรือท่าชนะนะถ้าออกสิบเอ็ดโมงนะน้ำมันขึ้น ยกตัวอย่างนะหนึ่งเมตรก็แสดงว่าถ้าในแผนที่เนี่ย ตรงท่าเรือหนึ่งเมตร เวลาจริงๆที่เราออกเรือน้ำมันจะสูงประมาณสองเมตร อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือการใช้มาตราน้ำ ในการประกอบการเดินเรือ อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากในการเตรียมเรือ จะออกไปไหนก็สุดแล้วแต่นั่นก็คือ การพยากรณ์อากาศ เออทำไมมันสำคัญน่ะ ผมออก ขับรถจากกรุงเทพไป สุราษฎร์ไม่เห็นจำเป็นต้องพยากรณ์อากาศ ไอ้ไอ้ไอ้นั้นบนถนน บนถนนฝนตก หรือเกิดหิมะสมมติสมมติ แล้วก็แวะจอดนอนนะ <laughs> แต่ในทะเลไม่ได้ ออกแล้วออกเลย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้อง ต้องดูพยากรณ์อากาศ สมัยก่อนก็ เหมือนกับว่าเราจะต้องไปฟังข่าววิทยุนะ เออเรือที่ทันสมัยหน่อยก็จะมีแฟกซิไมล์ ก็คล้ายๆกับพยากรณ์อากาศที่ออกมาด้วยแฟกซ์ บอกว่าอ๋อวันนี้เป็นวันนะลักษณะลมฟ้าอากาศมองเห็นได้ประมาณสิบไมล์มีนู่นมีนี่มีนั้นอันนี้คือลักษณะอากาศสมัยนี้เนี่ยโทรศัพท์มันทำได้ทุกอย่าง โทรศัพท์มันทำได้ทุกอย่าง แม้แม้แม้ว่าจะดูพยากรณ์อากาศเหมือนกัน ผมเคยสอนไปเว็บหนึ่งก็คือเว็บเว็บ เว็บที่ขึ้นต้นด้วย A C C U X Q Weather A C C U W H V A เอ่อ W H E A T H E R Weather แล้วก็ ต่อด้วยสถานที่อย่างเช่นสมุยก็ เอ็กซ์ คิว Weather สมุย มันก็จะออกมาข้อมูลที่เราสามารถดูได้เกือบเกือบทุกอย่าง ลักษณะลักษณะอากาศในขณะนั้นเรากดเรดาร์ดูได้เลย ว่า เรดาร์นี้ในในเว็บนี้เนี่ยมันออกเป็นเรดาร์ real time เลยครับว่าอ๋อ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะ หรืออีกห้านาทีฝนกำลังจะตกมันจะตกหรืออีกครึ่งชั่วโมงฝนจะตกมันทำนายเบ็ดเสร็จ มันค่อนข้างที่จะดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่า ไอ้โทรศัพท์เราเนี่ย มันโคตรฉลาดเลยมันรู้ได้ทุกเรื่องหรือแม้กระทั่งเรื่องที่ ผมเมื่อสักครู่ผมใช้คำว่าเอ่อมาตราน้ำ มาตราน้ำเนี่ยในโทรศัพท์ก็กดดูได้ สมมุติว่าเราต้องการมาตราน้ำแถวแถวเกาะปราบ เกาะปราบอยู่แถวสุราษฎร์นะ เกาะปราบ ก็กดคำว่า มาตราน้ำเกาะปราบกดตูมขึ้นมา มันออกเลยว่าอ๋อ ปีนี้เดือนนี้พศนี้ เออน้ำขึ้นน้ำลงยังไง วันที่นี้ในแต่ละหนึ่งชั่วโมง น้ำขึ้นน้ำลงอะไรแค่ไหนยังไงเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ โทรศัพท์ดีๆนะ <laughs> ไม่ใช่โทรศัพท์สมัยก่อนโทรศัพท์ที่ที่ไฮเทคนิดนึงก็จะได้ข้อมูลความรู้ทุกอย่าง โอเคนะ ในชั่วโมงแรกเนี่ย ผมคิดว่าเอาที่นี่ก่อนเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราก็จะเริ่มประมาณสัก สิบเก้าศูนย์ศูนย์ หรือห้ามเกิน สิบเก้าศูนย์ห้า นะเราก็จะเริ่มด้วยวิดีโอสองคลิปเหมือนกันเป็นวิดีโอที่ความรู้แต่ทุกท่านจะต้องต้องฟังภาษาอังกฤษเป็นนิดนึงเอ่อแล้วมันก็จะเกิดประโยชน์มากอย่างเช่นมันเป็นของ Google Map อย่างเช่นอะไรต่ออะไรซึ่งซึ่งเป็นประโยชน์แล้วก็ในช่วงท้ายๆชั่วโมงเราจะพูดถึงรายละเอียดของเครื่องมือเอ่อที่มีความจำเป็นย้อนกลับไปพูดว่าเออเครื่องมือประเภทนี้มันมันใช้งานเอ่อยังไงได้บ้างทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยของการเดินเรือในน่านน้ำไทยอ่าเพื่อความปลอดภัยของการเดินเรือในน่านน้ำไทยผมขออนุญาตพักสิบนาทีครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตพักแป๊บนึง